สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้เรามาดูสวนกล้วยเราสักหน่อยน้องเพื่อน หลังจากเราไม่ได้มาหลายวันเนาะฝนตกหนักมากหลายวัน วันนี้เราแวะมาดูสวนสักหน่อยน้องเพื่อน ต้นกล้วยสวยขึ้นมากเลยเพื่อนๆโดนน้ำฝนมาหลายวันฝนตกหลายวันเนาะ สวยมากเลยตอนนี้ ต้นกล้วยใบเขียวมากเลยตอนนี้เพื่อนๆเราไม่ได้มาหลายวันฝนตกมาหลายวัน มัวแต่ฝนตกเนาะไม่ได้มา วันนี้เราเพิ่งมาดูเนาะเพื่อนสวยมากเลยตอนนี้กล้วยเรา สวยมากเลย บรรยากาศตอนเย็นเนาะเพื่อนๆ FC ตอนนี้ ประมาณ5 โมงกว่าแล้วเนาะเพื่อน เราทานข้าวเย็นเสร็จก็เดินออกมาเล่นๆมาดูสวนของเราตอนนี้ กล้วยสวยจริงๆเพื่อนๆสวยมากเลย ผ่านไปไม่กี่วันเนาะโดนฝน กล้วยเริ่มออกไปเยอะแล้วเพื่อนๆสวยมากเลย ตรงนี้จะเป็นต้นกล้วยปลูกประมาณ2 เดือน 3 เดือนแล้วตรงนี้ แต่ว่าที่เราปลูกใหม่เนาะออกใบหลายใบแล้วเพื่อน สวยแล้วตอนนี้ รอดแล้วเพื่อนๆตอนนี้โดนฝนหลายครั้งแล้ว เยอะเลยตอนนี้เพื่อนๆออกไปเยอะแล้ว มั่นใจแล้วเพื่อนรอดแน่นอนตอนนี้ต้นกล้วยของเรา สวยมากเพื่อนๆบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะเพื่อนๆ FC เราแวะมาดูสวนกล้วยเรา นิดหน่อยเนาะเพื่อน บางต้นก็เริ่มออกเครือแล้วเพื่อน ตรงทางเข้ามันจะมีน้ำขังนิดหนึ่งเนาะตรงนี้ดินต่ำแต่ตรงที่อื่นๆก็ไม่มีน้ำขังเพื่อนพอดี อาจจะมืดนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆเพราะว่า เป็นบรรยากาศตอนเย็นเนาะตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้ว ฟ้าครึ้มๆอยู่ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ แต่ตอนนี้อากาศสดชื่นนอนเพื่อน ต้นกล้วยของเราเขียวมากเลย ตรงนี้จะเป็นต้นกล้วย ต้นเก่าเนาะเพื่อน เป็นต้นเก่า ออกหน่อมาเยอะมากเลยตรงนี้ สวนของเราจะมีกล้วยหลายรุ่นเนาะเพื่อนมีต้นปลูกก่อนปลูกหลังเนาะ ตรงนี้อันปลูกก่อนก็เริ่มออกหน่อเยอะแล้ว บางต้นก็ออกเครือแล้วเพื่อน ตอนนี้ สวยมากเลยเพื่อน สวยมากเลย ใบเขียวมากกอใหญ่มาก หน่อหลายหน่อมากเลยกอหนึ่งกอหนึ่งแต่ละกอเนาะ มีหลายต้นเลย เราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเราไม่ตัดทิ้งนะเพื่อน เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาดูเท่าไหร่ เราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเลยเพื่อนๆ สวยมากเลยกล้วยของเราตอนนี้ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศในสวนของเราไปเรื่อยๆเนาะ สวน ของเรากว้างนิดหนึ่งเนาะเพื่อน กล้วยเยอะนิดหนึ่ง ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยเลยเพื่อนๆส่วนนี้เป็นกล้วยทั้งหมดเลย จะมีหญ้าอยู่ข้างหลังแต่ว่าเราไม่ได้ไปถ่ายข้างในเพราะว่า เราขี้เกียจเดินเข้าไปเนาะเพื่อนมันเย็นมากแล้ว เรามาเย็นมากแล้ววันนี้ เราไม่ได้เดินเข้าไปข้างในสวนเนาะเพราะว่าสวนกว้างมากเลย เราถ่ายยืนถ่าย ข้างนอกนอกสวนยืนบนถนนข้างๆสวนนะเพื่อน ตอนนี้ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆสวนเราไปก่อนนะเพื่อนๆสวยมากขนาดข้างหน้าเนาะ สวนของเราก็จะติดกับทางเลยนะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศทางข้างหน้าสวนของเราเป็นถนนคอนกรีตสวยมากเพื่อน เป็นทางข้างหน้าสวนนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศข้างหน้า ตามทางเนาะรอบๆนะเพื่อน ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะเพื่อน เป็นทางรอบทุ่งนาไปเลยเป็นทางคอนกรีต เราสามารถเดินเล่นเดินออกกำลังกายตามทางนี้ได้เพราะว่าไม่ค่อยมีรถวิ่งหรอกเพื่อนเป็นทางรอบทุ่งนาเลยแต่ว่าทาง สะดวกมากเลย ทางสวยมากสะดวกมากตรงนี้ เดินเล่นออกกำลังกายปั่นจักรยานเล่นได้เนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆชมวิวรอบๆทาง รอบทุ่งนาด้วยเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ช่องของเราด้วยเพื่อนเราจะนำภาพบรรยากาศ ธรรมชาติ ตามบ้านนอกของเราแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันได้เลยครับ